สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกเก้า วันนี้โอนเงินเยียวยา ห้าพัน นะครับ โอนเงินเยียวยาชายแดนไทยกัมพูชา กรณีสู้รบกันแล้วก็มีชาวบ้านอพยพมาศูนย์พักพิง อพยพมาศูนย์อพยพนะครับ ใครอพยพไม่เกินไม่ถึง แปด วันนะครับ ได้ สองพัน อพยพ แปด วันขึ้นไปได้ ห้าพัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีข่าวว่าคณะรัฐมนตรีนี่ อนุมัติงบประมาณแล้ว แต่ว่าต้องขอความเห็นไปยังกกตก่อน กกตก็แจ้งแล้วว่าให้ความเห็นชอบ แล้วก็แจ้งเรื่องไปยังคณะรัฐมนตรีเลขานุการคณะรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกรานะครับ ประเด็นนี้นะครับ ก็มีงบประมาณแล้ว แล้วก็เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกเก้า ก็มีการประชุมกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ประชุมกรรมการติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายและการใช้งบประมาณปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า นะครับ ก็มีการประชุมกัน วันนี้ก็มีข่าวว่าโอนครับ โดยเพจชื่อดังคุณอนุวัฒน์เฟื่องทองแดงตั้งชื่อเพจว่าอนุวัฒน์จัดให้ก็ได้โพสต์ข่าวสั้นๆว่า ยี่สิบสามทับหนึ่งทับหกเก้า เงินเยียวยาจังหวัดชายแดนจากเหตุปะทะกัมพูชาเข้าแล้วนะ ก็บอกว่าเงินเข้าวันนี้นะครับ อันนี้คุณอนุวัฒน์เขาก็ติดตามข่าวเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด เขาก็แจ้งลูกเพจว่าเงินเยียวยาชายแดนเข้าแล้วนะครับ จากการโพสต์ทางเพจ Facebook ของอนุวัฒน์เฟื่องทองแดงนะครับเพจอนุวัฒน์จัดให้ก็มีท่านผู้ชมทางบ้านก็ไปคอมเมนต์มากมาย ก็มีหลายคนบอกว่ายังไม่ได้รับ หลายคนบอกว่าได้รับแล้ว แล้วก็แคปหน้าจอแอปที่เงินเข้ามาให้ดูด้วย อันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลจากท่านผู้ชมทางบ้านที่ตอบคอมเมนต์ในเพจอนุวัฒน์จัดให้นะครับ แคปหน้าจอมาให้ดูว่ารายการเงินเข้า ห้าพัน เงินเข้าวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมกราคม ก็เข้าวันนี้บ่ายสองเศษๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แจ้งหมายทราบนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ ก็ต้องรอน่าจะมีการโอนหลายรอบอยู่นะครับ วันนี้โอนเยียวยา ห้าพัน ชายแดนโอนแล้วนะครับ ก็แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ สวัสดีครับ